สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สมาคมแต้จิ๋วนะฮะ เป็นที่จอดรถประจำของผมเองนะฮะ อยู่ใกล้ๆบ้าน เพราะว่าที่บ้านผมมันไม่มีที่จอดแล้ว พอดีวันนี้มีรถบัดดี้เข้ามาอีกคันหนึ่งนะฮะ คันนี้นะฮะมาจากประจวบนะครับ เพิ่งเอาเข้ามาวันนี้ แต่เมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยเขาเอาเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ได้นัดผมด้วยอยู่ดีเอาเข้ามา ผมบอกผมยังรับทำไม่ได้นะครับ มันต้องต่อคิว ผมก็เลยเสนอเขาว่าเอาอย่างนี้ไหมพี่อยากจะทำสีหรือเปล่า ถ้าพี่อยากทำสี เดี๋ยวผมให้ช่างสีมารับเลย เขาก็โอเคนะ ผมก็เลยโทรเรียกช่างสีให้มารับรถไปทำสีเลย เนี่ยก็เพิ่งออกมาจากอู่ทำสีนะครับ ก็ให้ช่างเขาทำไปแล้วจอดอยู่ที่อู่ทำสีเขาจนเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาส่ง ก็ถึงคิวเขาพอดีนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า Isuzu Buddy เนี่ยในราคาคันนี้เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะฮะในราคานี้เนี่ยสภาพมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูนะฮะก็อย่างนี้นะครับ ภายในเนี่ยมันก็จะเละเทะอย่างเงี้ยแหละครับ ก็ตามราคานะ 50,000 60,000เนี่ยเราไม่ต้องสนใจภายในเราซื้อมาลื้ออยู่แล้วนะครับลดราคา 60,000 ทำสี 30,000นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปเก็บแอร์อีกประมาณ 10,000 20,000 เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่แสนกว่าบาท ก็ไม่ได้ถือว่าถูกนะครับ ถ้าไปเทียบกับรถรุ่นใหม่ๆ อย่างนิสสัน E25 หัวจรวดอะไรพวกนี้ฮะราคาหลักแสนบาท แสนต้นๆฮะก็แอร์เย็นพร้อมอะไรพร้อม แต่บัดดี้เนี่ยมันต้องเก็บนะครับ มันต้องเป็นคนชอบจริงๆนะฮะส่วนภายในด้านหน้าคอนโซลก็จะมาเป็นสภาพอย่างนี้ครับ ก็จะค่อนข้างจะโทรมหน่อยนะครับ ตามอายุรถก็เกือบ30 ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยบัดดี้ที่มาเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะผุพังก็ตามการใช้งานนะครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้งานสมบุกสมบันนะครับ คือถ้าเทียบกันจริงๆเนี่ยอายุรถ30 ปีเนี่ยกับรุ่นอื่นๆที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยบัดดี้เนี่ยพวกระบบไฟฟ้าอะไรเขาจะไม่มีเลย เกียร์เกิร์พวงมาลัยก็เป็น power นะ ก็ต้องไปเปลี่ยนอีก คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น power นะถ้าจะเอาให้ขับสบายก็ต้องไปเปลี่ยน power อีกก็ประมาณ10,000นะชุดลำโพงอะไรถ้าอยากจะใส่ก็ต้องทำเพิ่ม มันไม่เหมือนรถไอ้พวกมันเป็นคือรถบรรทุกนะ มันไม่เหมือนรถตู้ รถตู้มันจะนั่งสบาย ปรับเบาะเอนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เนี่ยมันจะไปสไตล์แบบรถบรรทุกหน่อยนะครับ ก็คือถ้าราคานี้ที่ถ้ารับได้ในสภาพนี้ ขับได้เลยก็ถือว่าโอเค แต่ถ้าต้องซื้อมาเก็บก็ต้องเพิ่มงบอีกหน่อยหนึ่งนะครับแต่หาได้หมดพวกอะไรพวกนี้ หาได้หมดนะครับยังมี เบิกของใหม่ยังมีอยู่เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกับรถบรรทุก Isuzu NKR นะยังหาอะไรได้ ส่วนสีภายในนี่ผมก็บอกว่า ไม่ต้องทำอะไร นะเดี๋ยวเรามาเก็บให้เอง วันนี้เราก็รับเจ้าบัดดี้กลับมาทำต่อกันที่ กาลาดของเรานะฮะที่ซอยสาทร11นะครับ <coughs> คันนี้นะฮะทำสีมาประมาณ 30,000 นะครับ ทำสีปะผุนะฮะ นี่นะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาไว้ก็จะเริ่มลงมือทำกันวันนี้นะฮะ วันนี้คาดว่าจะปูพื้นไปก่อนนะครับ กับบุด้านข้างนี้นะฮะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาเริ่มงาน ตีฝ้าเพดานกันนะครับ ก็จะทำกันตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะเพราะว่างานค่อนข้างเร่งนะครับวันตรุษจีนเราก็ไม่ได้หยุดนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็รออยู่นะฮะลูกค้าจะใช้รถวันที่5นะครับ ไม้ที่เราใช้นะครับคันนี้ก็ เป็นไม้สนนะฮะ ย้อมสี นะครับแล้วก็เคลือบยูรีเทนมาแล้วนะฮะทำสีจากข้างนอกมาก่อนครับ มันจะได้ง่ายนะฮะ ไม้สนเวลาไปซื้อนะฮะมันจะมีทั้งแบบบางกับแบบหนานะครับ แบบนี้จะหนานะฮะอันนี้จะค่อนข้างหนา ส่วนแบบนี้จะบางกว่านิดนึงนะครับ ก็จะเลือกใช้เป็นแบบบางครับเพราะว่า จะ เรื่องน้ำหนักด้วยนะฮะ มันก็จะเบากว่า ในส่วนของผนังด้านข้างของ Isuzu Buddy นะครับ เขามาโล่งๆอย่างนี้ครับส่วนใหญ่ของเดิม จะพังหมดฮะคันนี้เขาก็มาโล่งๆเลยแล้วก็เลยต้อง เก็บงานนะฮะก็จะ ใส่กันความร้อนเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตีไม้ปิด นะฮะก็จะปิดเฉพาะช่องนี้ฮะ ให้มันเข้าเหลี่ยมเดิมของมันนะครับ สำหรับ รถคันอื่นที่อย่างเป็นรถใหม่ๆนะครับ ถ้าด้านข้างนี้มันดีอยู่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้ทำ ก็ยังเก็บของเดิมเอาไว้เพราะว่า มันไม่มีประโยชน์ทำไปเนี่ยคือเดี๋ยวใส่เตียงนอนเข้าไป มันก็จะปิดหมดแล้วเราจะไม่เห็นแล้วแล้วถ้าเรา ไปทำ ตีไม้เสริมมันขึ้นมานะครับมันก็จะมีความหนาของไม้ขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ยข้างละ2 เซน นะครับ ข้างละ2เซน2ข้างซ้ายขวาก็4เซนแล้วมันก็ทำให้ความกว้างของที่นอนเนี่ยมันแคบลงไปนะครับ นะแต่คันนี้ มันไม่มีมาเลยนะครับเราก็เลยจำเป็นจะต้อง ปิดเอาไว้ นะครับแต่ก็จะเลือกไม้บางนะฮะ ไม้นี้1เซนนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการผสมสีนะครับก็จะใช้สีจากที่เรามีอยู่นะฮะมาผสมกันเพื่อได้ เฉดสีใหม่ขึ้นมานะครับสำหรับรถบัดดี้นะฮะก็จะออกเป็นสี ออกฟ้าเข้มหน่อยนะครับสีที่เรามีก็คือสีเขียวมิ้นท์ที่เราใช้ใน H1 สี ฟ้าอมเทาที่ใช้ในหัวจรวดของ คุณเอสสุราชนะฮะ แล้วก็จะมีคันนี้สีน้ำเงินเข้มที่ทำใน E24 นะครับเดี๋ยวเราจะมาผสมกันแล้วก็จะมี แม่สีอีก3สีนะครับ เดี๋ยวสีจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะขึ้น ชุดเคาน์เตอร์นะครับ พอเล่นเป็นสีฟ้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะเกินไปสีฟ้ามันเยอะเกินไปนะครับ มันกลายเป็นสีหลักแล้วจริงๆมันจะต้องมีแค่ 30% นะฮะ ตามหลักเลยนะครับ60 30 10นะฮะ สีอ่อน60สีกลาง30แล้วก็สีเข้ม10แต่เนี้ยมันกลายเป็นสีเยอะ สีหลักไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะ ปิดบานตู้ กับวางท็อปไม้ นะฮะบานตู้ก็จะเล่นเป็นแนวนี้ นะครับมันก็จะ soft จะ ทำให้สีฟ้ามัน drop ลงหน่อย นะครับ นัดรับรถพรุ่งนี้เย็นครับแต่ณเวลานี้ นะครับ 6 โมงเย็น นะเหลือเวลาอีกวันหนึ่งนะครับ ก็ยังดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวประกอบแป๊บเดียว นะครับน่าจะทันอยู่นะฮะเดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เทสระบบน้ำนะครับ ต่อ เติมน้ำเข้าไปตรงนี้นะฮะ เดินสายไฟมาแล้ว ลูกค้ามานั่งรอแล้วนะครับ <laughs> ตรงตามเวลาลูกค้ามา เหลือเก็บงานนิดนึงติดผ้าม่าน แต่คงไม่มีเวลาจัดพ็อปนะครับคันนี้